สวัสดีครับ อยู่กับ Car Magazine Thailand นะครับ มาแล้วนะครับสำหรับภาพคันจริงของ Honda CR-V e:HEV ในรุ่น Minorchange ของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มีการเพิ่มนะครับอุปกรณ์มากมายนะครับ แล้วก็มีการลดรุ่นย่อยต่างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ในโฉมนี้นะครับ มีการยกเลิกรุ่นเบนซิน หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเนี่ยออกไปเลยนะครับ จะไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ มีการยกเลิกระบบกล้องมองภาพมุมอับสายตานะครับ Honda Lane Watch ออกไปนะครับ เพิ่มรุ่นย่อยใหม่นะครับ ขึ้นมาอีก สอง รุ่น ได้แก่รุ่น e:HEV HuNT แล้วก็ e:HEV RS สอง ดับเบิลยู ดี นะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Honda e:HEV ตัวใหม่นี้นะครับที่มีการยกเลิกรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo ไปเนี่ยก็คือจะเรื่องของการตกแต่งรุ่น e:HEV RS เนี่ยจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนการตกแต่งภายในของรุ่น e:HEV RS เนี่ยเป็นสีเงินอลูมิเนียมรมดำลาย Hairline และก็สีดำแบบสปอร์ตนะครับ มีการเพิ่มโลโก้ อาร์ เอส บนเบาะนั่งคู่หน้าในรุ่น e:HEV RS เข้ามานะครับทำให้เบาะเนี่ยดูหรูหราแล้วก็ไฮมีคลาสมากๆนะครับ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างเนี่ยเป็น บี เอส ไอ นะครับในทุกรุ่นย่อยแทนในรุ่น Lane Watch ที่มีอยู่เดิม เพิ่มระบบเตือนเมื่อมีรถเคลื่อนผ่านขณะถอยหรือว่า ซี ที เอ็ม ในทุกรุ่นย่อยเช่นกัน มีแอปและบริการจาก Google เข้ามาเสริมนะครับในทุกรุ่นย่อย มีโหมดการขับขี่นะครับ Individual นะครับเข้ามานะครับถือว่าดีงามมากๆ ระบบระบายอากาศเบาะนั่งคู่หน้าตั้งแต่รุ่น e:HEV อี เอส ขึ้นไปเลยนะครับ ระบบเครื่องเสียงพร้อมลำโพงเนี่ยเป็นแบบ Bose สิบสอง ตำแหน่ง ตั้งแต่รุ่น e:HEV อี เอส ขึ้นไปเช่นกัน มีระบบเชื่อมต่อ Honda Connect พร้อมเทคโนโลยี Digital Key ในทุกรุ่นย่อยนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุด และก็หลัง สี่ จุด ในทุกรุ่นย่อยเช่นกันนะครับ ขนาดมาตรวัดนะครับ หน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบ ที เอฟ ที ที่เป็นจอสีเนี่ยมีการเพิ่มขนาดนะครับเป็น สิบจุดสอง นิ้วในทุกรุ่นย่อยเช่นกันนะครับ เพิ่มนะครับสีภายนอกนะครับมาใหม่นั่นก็คือสีเทา Urban ในรุ่น e:HEV RS และ e:HEV RS AWD นะครับ สำหรับรุ่นพิเศษอย่าง CR-V e:HEV HuNT นะครับจะมาพร้อมกับแพ็กเกจการตกแต่งเนี่ยรอบคันสวยงามมากๆนะครับได้แก่ชุดเสริมหลังคาคู่นะครับบันไดข้าง คิ้วตกแต่งกระจังหน้าสี Glossy Copper คิ้วตกแต่งไฟตัดหมอกสี Glossy Copper แผงใต้กันชนหน้า คิ้วตกแต่งซุ้มล้อนะครับล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังให้มาเลยนะครับ ทางด้านขุมพลังเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็น e:HEV เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรไฮบริดนั่นเองนะครับ ก็คือเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว สองจุดศูนย์ ลิตร ฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ Direct Injection นะครับ ชุดจุดระเบิดแบบ Atkinson Cycle ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยถึง สอง ตัว ก็คือมอเตอร์ขับหน้าแล้วก็มอเตอร์ General กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ มีแรงบิดสูงสุดของมอเตอร์ขับเคลื่อนเนี่ย สามร้อยสามสิบห้า นิวตัน ที่ ศูนย์ถึง สองพัน รอบนะครับ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเนี่ยเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี with E นะครับ ดี พี เอส นะครับ รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ อี ยี่สิบ นะครับ โหมดการขับขี่นะครับจะมีด้วยกัน สาม โหมด เป็นโหมดปกติได้แก่ก็ E Econ นะครับ Normal Sport นะครับ แล้วก็จะมีโหมดพิเศษที่เข้ามาใหม่นะครับในบางรุ่นนะครับ ก็คือ Individual นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นโหมดพิเศษนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับว่าจะมีการเปิดตัวนะครับ ราคาอย่างเป็นทางการเนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับราคาของเราเนี่ยที่เราได้มาเป็นราคาคาดการณ์ที่ค่อนข้างแม่นมากๆนะครับ โดยทั้งหมดนะครับของ CR-V e:HEV นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า รุ่นย่อยนะครับ เรามาดูราคาคาดการณ์ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับ e:HEV E นะครับ ราคาเนี่ยจะไม่เกินนะครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทนะครับ ก็สำหรับรุ่นเริ่มต้นนี่ก็ถือว่าสูงนะครับ เพราะว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทเลยทีเดียว ส่วนในรุ่น e:HEV ES ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ในรุ่น HuNT นะครับ อันนี้ราคายังไม่มั่นใจนะครับ เนื่องรุ่นรุ่นนี้มาใหม่นะครับ ส่วนในรุ่น e:HEV RS นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายนะครับ e:HEV RS AWD นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ราคาสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นไฮไลท์นะครับ และก็การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำคัญนะครับ อย่างเห็นได้ชัดของเจ้า Honda CR-V นะครับ ณ ปัจจุบันก็ยกเลิก หนึ่งจุดห้า Turbo ไปแล้วนะครับ เรียกว่าเป็น e:HEV นะครับ Hybrid เต็มขั้นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ CR-V และราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับเจ้า CR-V e:HEV อย่างไรบ้างนะครับ ทิ้งคำถามแล้วก็ทิ้งมาเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ส่วนในวันนี้ทาง Car Magazine Thailand ของเราต้องจากลากันไปก่อนนะครับ รอชมตัวเต็มๆได้ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับสำหรับราคาอย่างเป็นทางการ สวัสดีครับ